บางคืนมันไม่ใช่แค่ชัยชนะ แต่มันคือคืนที่ประวัติศาสตร์ต้องจารึก และที่เอติฮัดสเตเดียมแมนเชสเตอร์ซิตี้เพิ่งสร้างอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ที่ยากจะมีใครทำตามได้ง่ายๆ เกม เอฟ เอ คัพรอบ สาม เรือใบสีฟ้า เปิดบ้านรับมือเอ็กเซเตอร์ซิตี้ทีมจากลีกวัน ก่อนจะไล่ถล่มแบบไม่ปราณีถึง สิบ ประตูต่อหนึ่งชัยชนะที่ไม่เพียงทำให้แฟนบอลลุกจากที่นั่ง แต่ยังส่งแมนซิตี้ก้าวขึ้นไปยืนเคียงข้างสโมสรระดับตำนานของอังกฤษ จากผลการแข่งขันนัดนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้กลายเป็นทีมในระบบลีกฟุตบอลอังกฤษ ทีมที่ สอง ในประวัติศาสตร์ ที่สามารถคว้าชัยในเกมเหย้าศึก เอฟ เอ คัพได้ติดต่อกันถึง สิบหก นัดรวด สถิติที่ยืนยาวมาตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ในทีมเดียวที่เคยทำได้ก่อนหน้านี้ คือลิเวอร์พูลซึ่งเคยสร้างสถิติเดียวกันระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า เกือบหนึ่งศตวรรษก่อนที่ใครจะเดินมาถึงจุดนี้ได้อีกครั้ง และถ้ามองลึกไปมากกว่านั้น ความโหดของแมนซิตี้ยิ่งชัดเจนยิ่งขึ้น ตลอดช่วงเวลา สิบหก เกมเหย้าใน เอฟ เอ คัพทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลายิงประตูรวมไปถึง เจ็ดสิบห้า ลูก เฉลี่ยแล้วเกือบ ห้า ประตูต่อเกม นี่ไม่ใช่แค่การชนะ แต่มันคือการครองเกมอย่างสมบูรณ์แบบ ไม่เพียงเท่านั้น ชัยชนะ สิบ ต่อ หนึ่ง เหนือเอ็กเซเตอร์ยังทำให้แมนเชสเตอร์ซิตี้กลายเป็นทีมจากลีกสูงสุดของอังกฤษทีมแรก ในรอบกว่า สามสิบเก้า ปี ที่ยิงประตูได้อย่างน้อย สิบ ประตูในเกมแข่งขันอย่างเป็นทางการ ทีมสุดท้ายที่ทำได้ก่อนหน้านี้คือลิเวอร์พูลที่ถล่มฟูแล่ม สิบ ต่อ ศูนย์ ในศึกลีกคัพเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก นั่นหมายความว่าแฟนบอลได้เห็นเหตุการณ์ที่แทบจะไม่เกิดขึ้นเลยในฟุตบอลยุคสมัยใหม่ ค่ำคืนนี้คือบทพิสูจน์ว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่ใช่แค่ทีมลุ้นแชมป์แต่คือทีมที่พร้อมจะบดขยี้ทุกสถิติที่ขวางทางพวกเขา และในถ้วย เอฟ เอ คัพสนามแห่งประวัติศาสตร์ลูกหนังอังกฤษเอติฮัดสเตเดียมกำลังกลายเป็นป้อมปราการที่ไม่มีใครอยากบุกมาเยือน เพราะเมื่อเสียงนกหวีดเริ่มต้นขึ้นที่นี่ชัยชนะมักจะเป็นของเรือใบสีฟ้าเสมอ แฟนๆแมนซิตี้มีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ